บ้านได้ดูว่า ห้องน้ำชายเป็นยังไง ห้องน้ำหญิงเป็นไงทำไมคนดูรายการไทยแลนด์เจ๋งเป้งเนี่ย มันจะดูแต่ผู้ชายเหรอ
แล้วทำไมไม่บอกแต่แรก
ก็กลับไปดูอ่ะก็จะไปดูว่าห้องน้ำหญิงมันสะอาดสะอ้านขนาดไหนรู้ว่ามีใครอยู่ข้างใน
อ๋อจะรู้ว่าสระแก้วนี่สะอาดด้วยนะ
ใช่ว่ามีใครอยู่ข้างในบ้างอย่าเอ้ยมาดู
น่าว่าแล้วไงคิดแล้ว
เล็กที่ไหน อุ้ย ท่านผู้ชมครับห้องน้ำหญิงครับ แต่เข้าไปไม่ได้นะครับ เราแค่ ชะโงกดู ว่าห้องน้ำหญิงสะอาดสะอ้านขนาดไหน
คิดอะไรอยู่นั่นน่ะ
โชคดีครับไม่มีคนอยู่
โอ้
นะฮะไม่มีคนอยู่ โอ้ สะอาดแล้วมีกลิ่นหอม แสดงว่าเจ้าหน้าที่ต้องดูแลเป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชมครับ
งั้นขอเข้าไปดมหน่อยดิ
อย่าดมอย่างเดียวนะ
ยังไงฮะ
กินด้วยไป
โอ้ ไม่เอาแล้วโอ้หอมจริงๆหอมมาก
นี่คือห้องน้ำหญิงนะครับ
หอม ไปห้องน้ำชายต่อ
เดี๋ยวไปดูห้องน้ำชาย โอ
โอ้โห้ หรูหราโออา ไม่เปลี่ยนรองเท้าอ่ะ
ก็มีที่เปลี่ยนรองเท้า ให้เรียบร้อยนะครับแต่เข้าไปก็ต้องเปลี่ยนรองเท้า
เรา ไม่ต้องเปลี่ยนเราใส่เลยนี่ก็เลย
ไม่ต้องเปลี่ยนรองเท้าแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะดู แค่นี้ว่าห้องน้ำชายสะอาดสะอ้าน
สะอาดจริงๆ
ก็แปลความว่าเจ้าหน้าที่ของทางวัดเนี่ย จัด
ดูแลดี
เจ้าหน้าที่ไว้สำหรับดูแลและทำความสะอาดห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายให้มีความสะอาดสะอ้าน ใครไปใครมาก็สามารถเข้าได้อย่างสนิทใจ และมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ
นอนได้ด้วยนะเนี่ย
เชิญคุณแพะ หิวไหม
หิวครับ
เชิญครับรับไปทานให้อิ่มหนำสำราญนะ
ขอบคุณครับ <laughs> คนนะไม่ใช่หมา
ก็นี่คือห้องน้ำอ่ะไปดูกัน
ไปดูนะ
ไทยแลนด์เจ๋งเป้ง แพ้ไปไง
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
เยี่ยมมาก
หลวงพ่อบอกว่ามีคนมารอจะพาไป
หอมด้วย
ไหนจะพาไปเที่ยวชม
นี่ไงนั่นแค่เรา
สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับวันนี้วาย
โอ้ โห
โอ้
สมแล้ว
ยเรียกลุงหมดกันหมด
ถูกแล้ว
ทุกอะไรเรา
น้องเขาเรียกถูกแล้วแหละ
หน้าหนูจ๊ะดูหน้าตาซิว่าเรียกลุงอะไม่เหมาะลองเปลี่ยนใหม่หน้าตาอย่างเรียกลุง
คะ อ๋อเอาที่เหมาะสมเหมาะสมใช่ไหมคะ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณปู่
ยิ่งเหมาะเข้าไปใหญ่อีก
จะบอกกับบ้าแล้วเรา
ออกมานี่มันรุ่นปู่แล้ว
ปู่นี่มันใกล้เลยนะใกล้เลยนะมันใกล้เลยนะ
ใกล้ทะเลเหรอ
ใกล้ทะเลว่าใกล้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 ไปแล้วอ่ะ หนูจ้า
คะ
หนูลองตั้งสติและลองพิจารณาหน้าตาการแต่งเนื้อแต่งตัว ไอ้ลุงนะไม่เหมาะแล้วล่ะ
ค่ะ
ปู่ไอ้เมื่อกี้อะไรนะปู่
ปู่ก็ไม่เหมาะลุงก็ไม่เหมาะใช่ไหม
ปู่ก็ไม่เหมาะ
และ
คะ
ใช่หนูลองดูดีๆดูดิแต่งตัวดูสิแต่งตัวทุกคนจะเรียกว่าอะไร
อะไรอ่ะ
อ
หนูเรียกให้ถูกนะเรียกให้ถูก
๋อค่ะค่ะค่ะหนูคิดว่าสำหรับลุงนะคะสวัสดีค่ะคุณทวด
จบจบ
สุดยอดเลยนี่ลืมนึกไปว่าต้องทวดแล้วล่ะ
จบเลยจบชีวิตเลยทวดนี่จบเลยมันใกล้ฝั่งเลยนะเนี่ยมันไม่ใช่ลงมันไม่ใช่ใกล้ฝั่งอย่างนี้มันลงฝั่งเลยลงคลองไปเลย
ทวดเลย
เราต้องยอมรับว่าเราแก่แล้ว
โอ้โห พูดไม่ได้หนูเมตตาอีกสักครั้งแต่นะอย่าเรียกทวดอย่าเรียกปู่และอย่าเรียกลุง พี่ได้ไหมเรียกพี่ได้ไหม
หนูคิดว่าน่าจะทำใจลำบากนะคะ
สมแล้วต้องเตรียมตัวอย่างนี้ใช่ไหมเรียกพี่ได้มา
แบก เรียกพี่ได้ไหมเรียกพี่ได้ไหม
ปากเค็มเลย
มือเค็ม แหมปากเค็ม เรียกพี่ได้ไหมจ๊ะจะได้กระชุ่มกระชวยจะได้อะไร
ก็ได้ค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
ปากเค็ม ยังชั่วหน่อยแล้วจะพา พี่ไปไหนนะจ๊ะ
อ๋อ
ไม่วอน
ก็จะพาไปหลายๆที่นะคะที่อยู่ในวัดของเราอะค่ะ
อ๋อ ที่น่าสนใจ
ค่ะที่น่าสนใจที่เป็นจุดเด่นของวัดเราค่ะ
หนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อป๊อปสิริพรค่ะ
สิริพร
ค่ะ
เอ๊ะแต่ชื่อ
อ้าว สิริพรแต่ชื่อที่ปักอยู่ที่หน้าอกเนี่ย หน้าอกเสื้อนะ
ค่ะ
ธิดารัตน์แซ่ฟ้ายังไง
อ๋อเสื้อนี้ก็จะเป็นของรุ่นพี่นะคะก็คือแบบว่าก็จะแบบว่าให้เราแบบว่าเป็นคนประหยัดอะค่ะเพราะว่ารุ่นพี่ก็จะตกทอดมาให้สู่รุ่นน้องเพื่อเป็นการให้รุ่นน้องได้กลับ
โอ้
ได้ใช้
มาใช้ซ้ำค่ะเหมือนกับการรีไซเคิลของ
อ๋
อ๋
นำมาใช้ใหม่นะคะ
อ
อหมายความว่าพอพี่โตขึ้น
ค่ะ
ใส่ไม่ได้แล้วแต่
แต่ไม่ได้ก็จะให้น้องใส่อย่างเงี้ยค่ะ
ให้น้องใส่แล้วไม่แกะชื่อออก
ชื่อไม่จำเป็นใช่ไหม
อ๋อ ก็จำเป็นในตอนที่สอบค่ะ
โอ
อ๋อ้แต่ตอนนี้ไม่ได้ยังไม่สอบ
ก็ ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ค่ะ
เดี๋ยวจะไม่ตรงกับทำสอบเนาะ
เวลาสอบก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
น้องเขาบอกว่าเวลารุ่นพี่โตขึ้นไปเสื้อใส่คับแล้วเนี่ยก็
ให้รุ่นน้อง
ยังดีอยู่ยังดีอยู่ยังใหม่อยู่ก็ ให้รุ่นน้องใส่ต่อเป็นการ
ค่ะ
จะไปประหยัด
ประหยัด
ค่ะ
โอ้ดีจังเลยครับเหมือนเราเด็กๆนะฮะก็ ใช้แต่เสื้อพี่กางเกงพี่ตลอดไม่เคยได้ซื้อใหม่เลย
ค่ะ
หนูจะพาไปหลายที่ที่น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
พาคุณพี่นะไม่ใช่ลุงอา
ค่ะ
โอ้ยไม่เจียมตัวอีก
ปู่อา
ค่ะ
นะเชิญหนูไปทางไหนนำไปเลยนะ
ทางนี้เลยค่ะ
คุณพี่ทุย
ไป ก็พี่ก็เรียกพี่
ทวดนั่นแหละ
ก็เรียกพี่อะดีแล้ว
ทวดอะดีแล้ว
เรียกปู่เรียกอาเรียกตาเรียกวู้
ทวดมันเหมาะสมแล้ว
เดี๋ยวก็เดินไม่ไหวหรอก
ไปเถอะเดี๋ยวไปทันน้องเขา
ไปลูกไปลูกไป นี่คือ
นี่คือพระพุทธปัญญากัมปนาธาระบวรเนติธรรมค่ะ
โอ้ พระพุทธโอ้ยาวสั้นๆมีไหม
มีค่ะ พระองค์ดำค่ะ
อ๋อก็แค่นั้นแหละพระองค์ดำ
ค่ะ
ไปซะยาว
ไปซะยาวเป็นรถไฟเลยเนาะ โอ้แล้วสร้าง
สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2539 นะคะ ซึ่งตรงกับปีกาญจนาภิเษกพอดีค่ะ แล้วก็ความสำคัญที่สร้างนะคะ ก็เพื่อเป็นที่สำหรับให้ประชาชนในตำบลบางเสด็จนี้นะคะ ได้มาสักการะบูชาค่ะ
อ๋อแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของวัดสระ
เป็นสัญลักษณ์ของวัดสระแก้วด้วยค่ะ
ก็เหมือนกับว่าวัดแต่ละวัดเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะ
โอ้
ตรงนี้นะคะคือที่ที่สมเด็จพระราชินีได้เสด็จมานะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2517 ค่ะ ท่านได้ทรงพระราชสาวนีไว้ว่า นิ่งเสียเถิดหนูอย่าร้องไห้ คนเราเกิดมามีกรรมไม่เหมือนกัน หมั่นสร้างความดีไว้จะได้เป็นกำไรชีวิตค่ะ
โอ้ ซาบซึ้ง นี่แหละครับ คนเราเกิดมาเนี่ย มีกรรมไม่เท่ากัน บางคนหน้าตาดี บางคนหน้าตาขี้เหร่ บางคนก็หล่อ smart บางคนก็เตี้ยหม้อต้อเป็นหมา พุดเดิ้ลอะไรเงี้ย หนูนะคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ก็ที่สำคัญที่สุดคืออย่าท้อแท้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีกำลังใจแล้วก็ต่อสู้แล้วก็หมั่นทำความดีทุกอย่างก็จะไปได้สวย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนอย่างหนูเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ที่ โรงเรียนเด็กกำพร้าวัดสระแก้วแต่ว่ามีความรู้มีความสามารถรวมทั้งหน้าตาบุคลิกก็ดีก็มีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีโอกาสในสังคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปหนูไปที่อื่นต่อ
ค่ะ
นำลูกนำ
นี่นะคะคือโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 6 ค่ะ ซึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ เป็นคนสร้างให้ค่ะ ซึ่งเป็นแห่งที่ 6 ของประเทศไทยนะคะ ก็จะเปิดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ก็จะมีนักเรียนหญิงและนักเรียนชายเลยนะคะ
โอ้ นี่คือโรงเรียนไทยรัฐวิทยาซึ่ง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหรือว่า สมัยนั้นก็คือท่านผอ.กำพลวัชรพล ได้สร้างไว้เป็นแหล่งที่ 6 ก็แสดงว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย ให้ความสำคัญกับเด็กวัดสระแก้ว ในอันดับต้นๆเพราะหลังจากนั้นแล้วมีการสร้างโรงเรียนไทยรัฐ เพิ่มขึ้นจำนวนเป็นร้อยโรง ทั่วประเทศ สระแก้วเป็นอันดับที่ 6 ก็ ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเห็นความสำคัญของโรงเรียนวัดสระแก้วเป็นอันดับต้นๆหนูเรียนอยู่ที่นี่ด้วยไหม
เปล่าค่ะ หนูเรียนอยู่โรงเรียนวัดสระแก้วค่ะ
อ๋อครับครับนี่คือโรงเรียนหนึ่ง
ค่ะ
ในวัดสระแก้วนะครับ
นี่นะคะก็คืออาคารเทพกาญจนาค่ะ ซึ่งเป็นโรงอาหารใหม่นะคะที่ได้มาสร้างให้ค่ะ เพราะว่าโรงอาหารเก่าอ่ะแต่เดิมก็จะอยู่ทางด้านฝั่งติดแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
อืม
ก็จะแออัดแล้วก็ ฝนตกน้ำฝนก็จะรั่วลงมาได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็มืดด้วยค่ะ
อืม
แล้วเมื่อก่อนนะคะพวกหนูก็ต้องทานอาหารทีหลังค่ะ เพราะว่าให้น้องๆได้นั่งทานก่อน เพราะว่าโต๊ะอาหารก็จะไม่เพียงพอด้วยค่ะ
อืมตอนนี้น่าจะพอแล้วใช่ไหมลูก
พอแล้วค่ะ
อืม
ที่นี่นะคะก็จะเป็นสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าและยากจนวัดสระแก้วค่ะ ก็คือเป็นบ้านแสนสุขนะคะ
อ๋อ
ก็จะรับเด็กปฐมวัยค่ะ อายุระหว่าง 3-6 ปีมาพักในนี้ค่ะ
อ๋อมาอยู่กับกระจองงอแงที่นี่เหรอลูก
ค่ะ ก็จะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลค่ะ แล้วก็จะมีรุ่นพี่จิตอาสาแบบว่ามาดูแลน้องมาซักเสื้อผ้าให้อะไรประมาณนี้ค่ะ
มาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว หาข้าวหาปลาให้กิน
ค่ะ ค่ะ
สมมติเป็นเด็กชาวเขา
คล้ายๆแบบว่าพ่อแม่บางคนก็แบบว่ามาหาบ้างนานๆมาครั้งหนึ่งหรือบางคนก็แบบว่าพ่อแม่ไม่มาหาเลยค่ะ
แต่ว่าตอนเอามาทิ้งไว้
ค่ะ
มาเป็นเด็กชาวเขา
ค่ะ
แล้วเขารู้ได้ไงว่าที่นี่หรือว่าอ๋อได้ ก็มากันตามกันมานะ
ค่ะ
โอ โอเคโอเค
ค่ะ
มาพูดไทยได้ไหม
มาบางครั้งอ่ะเด็กบางคนก็พูดไทยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าบางส่วนที่เป็นชาวไทยภูเขาก็จะอพยพมาจากพวกทางจีนพวกนี้ค่ะครูเขาก็เลยต้องมาแบบว่าฝึกภาษาไทยใหม่ตั้งแต่ตอนต้นเลยค่ะ
อ๋อตอนมาใหม่ๆเนี่ยพูดไทยไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องมาฝึกภาษาไทยกันใหม่อันนี้ก็ครูพี่เลี้ยง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จะมาคอยแล้วครูพี่เลี้ยงเนี่ยพูดภาษาชาวเขาได้ไหม
ค่ะ พูดไม่ได้ค่ะ
หรือว่าอดีตเคยเป็น เด็กชาวเขาอยู่ที่นี่
พูดไม่ได้แต่ว่าจะมีรุ่นพี่คอยสอนให้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็เคยคอยดูแลถ้าไม่มีพี่เลี้ยงดูแลอย่างใกล้ชิดก็เด็กก็จะอันตราย
ใช่ค่ะ
เพราะเด็กก็ แล้วเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องเพราะว่ามีพี่ตัวโตแปลให้บางครั้งค่ะ ถ้าเด็กตัวเล็กที่แบบว่ายังพูดภาษาไทยไม่ได้ค่ะ
เอามาทิ้งไว้เยอะเลยเนาะ ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือสถานอนุบาล ของวัดสระแก้ว ซึ่งเด็ก ส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวภูเขา มาอยู่ที่นี่จำนวนมากโขอยู่ ก็ต้องอาศัยพี่เลี้ยงคอย ดูแลเรื่องอาหารการกิน
ใช่ค่ะ
รวมทั้งเสื้อผ้า
ค่ะ
การกินการนอนทุกอย่างแหละครับเหมือนกับพ่อเหมือนกับแม่เลยล่ะ โดย ชาวภูเขา เอาเด็กเหล่านี้มาฝากไว้กับวัดสระแก้ว
ค่ะ
แล้วก็นานๆจึงจะมาดูทีหนึ่งหรือไม่มาเลยหายไปเลยก็มี
ค่ะ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องเป็นภาระของพระเดชพระคุณหลวงพ่อต่อไป นะครับ
นี่นะคะก็คือหอพักชายของวัดสระแก้วนะคะ ก็จะมีเด็กตั้งแต่อายุ 7 ขวบขึ้นไปค่ะ
ครับถึง7
ก็คือ
ขวบถึงกี่ขวบ
7 ขวบถึง 18 ปีค่ะ ก็คือเด็ก
อ๋อ
ตั้งแต่ชั้นป.1 จนถึงม.6 ค่ะ
ก็ต้องมาพักที่นี่
ใช่ค่ะ ก็จะมีอยู่ 4 หอนะคะ
นะฮะ
มีหอ 1 หอ 2 หอ 3 แล้วก็หอ 4 ค่ะ แล้วก็ในหอ
มีหอหนึ่ง
หอ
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 2
สอง
สองหอ
หอ 3
หอสาม
สาม หอสี่
แล้วก็หอ 4 ค่ะ
หอสี่
ค่ะ
รู้เรื่องไหมมีหอไหนมั่ง
มีหอหนึ่งหอสองหอสามหอสี่หอหนึ่ง
หอไหนหอหนึ่ง หอสอง
หอสอง
หอสาม
หอสาม
หอสี่
หอสี่
ค่ะ
หอหนึ่งหอสองหอสามหอสี่
ค่ะ แล้วก็ในหอพักนะคะ ก็จะมีห้องพยาบาลแล้วก็ห้องสมุดค่ะ
อ๋อต้องมีสิเพราะว่าเด็ก เดี๋ยวเล่นกันหัวล้างข้างแตก
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมีแล้วก็มีพยาบาล
ค่ะ
นี่หอพยาบาลนี่จะเป็นพยาบาลจริงๆหรือว่าเป็นครูพี่เลี้ยง
เป็นครูพี่เลี้ยงค่ะ แล้วก็แต่ละ
ไปเอาไปอบรม
ค่ะ แล้วก็แต่ละหอพักก็จะมีครูพี่เลี้ยงคอยดูแลค่ะ แล้วก็ห้องสมุดนะคะ ทุกๆเย็นก็จะมีพี่เลี้ยงที่แบบว่าเป็นรุ่นพี่ค่ะ เป็นจิตอาสาสอนหนังสือให้น้องค่ะ เป็นวิชาไทย
อ๋อ
วิชาอังกฤษ วิชาวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ
ครูพี่เลี้ยงดังกล่าวเนี่ยก็เคยเป็น
ศิษย์เก่าค่ะ
ศิษย์เก่าที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะไม่งั้นก็จะไม่เข้าใจบรรยากาศไม่เข้าใจอารมณ์ของเด็กไม่เข้าใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องของนิสัยใจคอของเด็กๆครับ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ดี เด็กเล็กๆเหล่านี้ที่อยู่หออนุบาลก็ ข้ามมาเล่นฝั่งนี้
ค่ะ
เป็นทั้งเด็กเล็กเด็กโต ก็เหมือนอย่างที่ประเดชจำคุณหลวงพ่อพูดนั่นแหละว่าอุปกรณ์กีฬาเอ่ยสิ่งของต่างๆจำเป็นมากสำหรับเด็กซึ่งใช้แล้วก็สิ้นเปลือง แล้วก็จำเป็นจะต้องมีไว้อย่างเพียงพอเลยทีเดียวใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะพา ลุงเอ้ยพี่ไปไหนต่อลูก
โอ้ย
อ๋อ ก็จะพาไป
ยังไม่เจียมอีก
โรงเรียนที่สองที่อยู่ในความดูแลของวัดสระแก้วค่ะ
เป็นโรงเรียนชื่อว่า
โรงเรียนบางเสด็จวิทยาคมค่ะ
อ่ะไปเลยลูก
ค่ะ